ดินแดนสกายริมปกครองกันแบบระบบ hierarchy หรือระบบแบบขั้นบันได โดยมีเมือง Solitude ของกษัตริย์เป็นเมืองหลวง และหัวเมืองต่างๆที่อยู่ใต้การปกครองของกษัตริย์ ก็มีทหารของตัวเอง มีกฎหมายของตัวเอง แล้วก็มีผู้ปกครองที่เรียกว่ายาน เป็นตำแหน่งคล้ายๆกับเจ้าพระยาปกครองตัวเองโดยขึ้นกับกษัตริย์อีกทีหนึ่งครับ นึกภาพตามก็จะคล้ายๆระบบของซีรีส์ Game of Thrones ครับ อันนั้นคือ High King เป็นกษัตริย์แล้วก็ลอร์ดเป็นเจ้าเมืองใช่ไหม ส่วนดินแดนสกายริมก็มีกษัตริย์ปกครองทั้งดินแดน ส่วนระดับหัวเมืองก็จะปกครองโดยท่านยานนั่นเองครับ ดินแดนสกายริมเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเทมเรียว ที่ปกครองแบบระบบจักรวรรดิ คือแต่ละดินแดนไม่ว่าจะเป็นวาเลนวูด เอสเว แบ็กมาร์ท โมโรไว แฮมเมอร์ฟิลด์ ไฮร็อก รวมถึงสกายริม ก็จะมีกษัตริย์ปกครองตัวเองครับ แต่ก็รับใช้จักรพรรดิที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งตัวจักรพรรดิเนี่ยจะอยู่ที่เมืองไซโรดิลนะครับ อันเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเทมเรียวนั่นเอง ด้วยความที่อาณาจักรเทมเรียวและดินแดนสกายริมมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานหลายพันปี ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยครับ ถ้าเล่าเริ่มตั้งแต่แรกเลยนี่สามวันก็พูดไม่จบครับ ดังนั้นคนรักแมวเลยตัดสินใจจะเล่าถึงแค่ช่วงเวลาในเกม The Elder Scrolls V Skyrim เป็นหลักนะครับ ซึ่งในเกมจะเป็นช่วงเหตุการณ์ในยุคที่สี่ ที่อูฟิกสตอมโคกยานประจำเมือง Winterhold ตั้งตนเป็นกบฏ และอยากจะแยกดินแดนสกายริมออกจากจักรวรรดิเพื่อปกครองตัวเอง อันนี้คนรักแมวได้ทำคลิปอย่างละเอียดเอาไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ ชื่อคลิป The Elder Scrolls Skyrim บทสรุป Skyrim Civil War สำหรับคนที่สนใจคนรักแมวได้ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่างที่กล่าวในช่วงต้นนั่นแหละครับ ดินแดนสกายริมประกอบไปด้วยหัวเมืองต่างๆที่ปกครองตัวเองด้วยตำแหน่งท่านยานประจำเมือง โดยขึ้นกับกษัตริย์อีกทีหนึ่ง ดังนั้นการที่หนึ่งในหัวเมืองของดินแดนเกิดอาการขัดขืน ไม่เอาจักรวรรดิที่ปกครองโดยจักรพรรดิ ท่านยานแต่ละหัวเมืองก็จะมีมุมมองความคิดเห็นและท่าทีแตกต่างกันไปครับ บางหัวเมืองอาจจะเข้าข้างจักรวรรดิผู้ปกครอง บางหัวเมืองอาจจะเข้าข้างอูฟิกสตอมโคกผู้กบฏ แล้วก็บางหัวเมืองอาจจะปากพูดว่าตัวเองเป็นกลาง แต่จริงๆแล้วเป็นอีแอบเลือกฝั่งอยู่ในใจ และบางเมืองก็ ignore ไม่สนใจส้นตีนอะไรทั้งนั้น ซึ่งในวันนี้คนรักแมวจะมาพูดถึงหัวเมืองต่างๆในดินแดนสกายริมครับ เอาละไปกันเลย ก่อนอื่นกดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือ live stream ของคนรักแมวนะครับ Dawnstar Dawnstar ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของดินแดน Skyrim ครับ ด้วยความที่มีเขตติดทะเล Dawnstar จึงเป็นเมืองท่าเรือ และบนดินก็มีสินแร่ที่สามารถขุดเหมืองได้ แม้จะอยู่ในภูมิภาคที่หนาวเย็น แต่ก็ไม่หนาวเย็นจนปลูกอะไรไม่ขึ้นเลยครับ เรียกได้ว่า Dawnstar เนี่ยนับว่าเป็นเมืองหนาวที่โคตรอุดมสมบูรณ์ ย้อนกลับไปในยุคที่สองซึ่งเหตุการณ์ในภาคสกายริมคือยุคที่สี่นะครับ ย้อนกลับไปกี่ปีไม่รู้แต่น่าจะนานอยู่เหมือนกันในยุคที่สอง เกิดการกบฏต่อจักรวรรดิขึ้นครับ เหมือนกรณี Stormcloak ในปัจจุบันเลย เพียงแต่สเกลใหญ่กว่า คือ Stormcloak เนี่ยกบฏแค่ระดับหัวเมืองนะครับ แต่ในยุคนั้นนี่คือกบฏระดับดินแดนกันเลย มีหลายดินแดนไม่ยอมจ่ายภาษี และก่อกวนค่ายทหารของอิมพีเรียนทหารอิมพีเรียนก็คือทหารของจักรวรรดิที่ถูกส่งมาตั้งค่ายกระจายตามดินแดนต่างๆ ในอาณาจักรเพื่อสังเกตการณ์แล้วก็ดูแลผู้ใต้ปกครองนั่นแหละครับ พวกต่อต้านแรกๆก็แค่ไม่จ่ายภาษีแล้วก็ไปกวนตีนค่ายทหารเฉยๆครับ จนกระทั่งเหตุการณ์ได้รุนแรงขึ้น ส่งผลให้ค่ายทหารที่ตั้งอยู่ใน Dawnstar ถูกเผา จักรพรรดิในสมัยนั้นจึงตัดสินใจทุ่มสุดตัว ทั้งเงินในคลังแล้วก็กองทหารทั้งหมดออกกวาดล้างผู้ที่มีสายตาล้มล้างจักรวรรดิจนหมดสิ้นไป สังเกตดูช่วงนั้นเนี่ยจักรวรรดินี่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ขัดขืนเท่ากับตายเลย ซึ่งต่างจากสมัยนี้แค่หัวเมืองเดียวยังไม่มีปัญญาจะทำอะไร จริงจังสักที การกวาดล้างรอบนั้น สร้างความเสียหายต่อเมือง Dawnstar จนเรียกได้ว่าย่อยยับกันเลยครับ กว่าจะฟื้นฟูได้ก็ต้นยุคที่สามเลย ปัจจุบันในเกมภาคสกายริมเมือง Dawnstar ปกครองโดยท่านยานนามว่าสกันเดอะเอลเดอร์หรือผู้เฒ่าสกันนั่นเองครับ เป็นท่านยานที่รับตำแหน่งสืบทอดมาจากครอบครัวปกครอง Dawnstar มาแล้วกว่า สามสิบห้า ปี จนถึงปัจจุบัน ผู้เฒ่าสกันมีนิสัยคล้ายๆกับพวกไดโนเสาร์หนังเหี่ยวชนชั้นปกครองที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละครับ ยกย่องชาวนอร์ทแท้ๆที่รูปร่างล่ำสันและวิถีชีวิตแบบเดิมๆ เหยียดเผ่าพันธุ์อื่นหรือแม้กระทั่งชาวนอร์ทด้วยกันเองที่เกิดมาตัวเล็กและอ่อนแอ จึงไม่แปลกใจที่ผู้เฒ่าสกันคนนี้จะเชียร์กบฏ Stormcloak ให้แยกดินแดนออกจากจักรวรรดิแบบสุดลิ่มทิ่มประตู เวลาพูดถึงฝ่ายกบฏก็อวยจนแทบจะก้มลงไปอมให้ตั้งแต่ปลายจนถึงโคนไข่ ยิ่งในยุคที่อาดูอินพญามังกรกลับมาและเหล่ามังกรก็ฟื้นจากสุสานรัวๆ บินว่อนทั่วดินแดนสกายริม ท่านผู้เฒ่าถึงกับบ่นว่าที่มังกรชุมขนาดนี้เพราะเทพทารอสที่ถูกจักรวรรดิห้ามบูชาเกิดพิโรธขึ้นมาและกำลังลงโทษพวกบาปหนาที่ละทิ้งความเชื่อและหันไปเลียดากจักรวรรดิทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่ารัฐบาลมันก็แค่หุ่นเชิดตัวหนึ่งเท่านั้น เมือง Dawnstar จัดว่าเป็นเมืองที่มังกรชุมเป็นพิเศษครับ อัตราการเกิดของมังกรสูงกว่าเมืองอื่นมากๆเลย ซึ่งถ้าใครอยากฟาร์มวิญญาณมังกรคนรักแมวแนะนำให้มาเมืองนี้บ่อยๆครับ เมือง Falkreath เมือง Falkreath ตั้งอยู่ทางใต้เยื้องไปทางทิศตะวันตกของดินแดน Skyrim ครับ อยู่ติดชายแดนระหว่างดินแดน Skyrim แล้วก็ไซโลดิลเมืองหลวงของอาณาจักรนั่นเอง ซึ่งในอดีตเมือง Falkreath คือเมืองในพื้นที่ของไซโรดิลนะครับ แต่ปัจจุบันได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดน Skyrim เมือง Falkreath ขึ้นชื่อเรื่องโคตรสุสานขนาดใหญ่ ซึ่งเต็มไปด้วยผู้เสียชีวิตชาวนอร์สเพราะเมืองนี้ในสมัยก่อนเคยเป็นสนามรบอยู่บ่อยครั้ง จึงไม่น่าแปลกใจที่เดี๋ยวก็ขึ้นกับดินแดนไซโลดิล สักพักก็จะขึ้นกับสกายริม อันนี้น่าจะเป็นผลจากการถูกทำให้เป็นสนามรบอยู่บ่อยครั้งนั่นแหละครับ ด้วยความโด่งดังของสุสานทำให้ศพชาวนอร์สผู้มีชื่อเสียงจากภายนอก ถูกขอร้องให้มาฝังที่นี่อยู่หลายคนครับ แถมยังอยู่ใกล้กับลานประหารเฮลเกนที่เราได้นั่งรถม้าไปในช่วงเปิดเกม ซึ่งก็ไม่ต้องสืบว่าศพพวกที่ถูกประหารจะฝังที่ไหน ก็ฝังที่นี่แหละ ด้วยความที่ Falkreath ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้และหุบเขา สินค้าของเมืองนี้ก็เลยเป็นไม้แปรรูปนั่นเองครับ ซึ่งก็ไม่ต้องถามเลยครับว่าลูกค้าเบอร์หนึ่งเป็นใคร พวก Wood Elf นั่นเอง พวกนี้ตัดต้นไม้เองไม่ได้มันบาป คนรักแมวได้ทำคลิปเกี่ยวกับพวก Wood Elf เอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ครับ ชื่อคลิปเจาะลึกเผ่าเอลฟ์ในดินแดน Skyrim ใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยนะครับ คนรักแมวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อย ปัจจุบันเมือง Falkreath ปกครองโดยท่านยานที่ชื่อว่าซิดเจีย ซิดเจียขึ้นเป็นท่านยานประจำเมือง ด้วยการร่วมมือกับจักรวรรดิรัฐประหารปลดลุงตัวเอง โดยให้เหตุผลว่าแดนเจียยานคนเก่าที่เป็นลุงของเขานั้น แก่เกินเก่ง แล้วก็อ่อนแอเกินไปในฐานะผู้นำ ซึ่งถ้าเราไปคุยกับลุงแดนเจีย ซึ่งตอนนี้กลายเป็นที่ปรึกษาหลานตัวเอง แกก็จะบ่นแนวๆว่าตัวหลานที่ดำรงตำแหน่งปัจจุบันนี้ เป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในเกมการเมืองของฝั่งจักรวรรดิเท่านั้นเอง คือถ้าท่านยานของเมือง Dawnstar เมื่อกี้ อมของฝั่งกบฏ Stormcloak จนสุดโคน ท่านยานประจำเมือง Falkreath ก็เลียผ่าดากฝั่งจักรวรรดิเช่นกันครับ เรียกได้ว่าชัดเจนที่สุดเลยทั้งสองเมืองนี้ ซิดเจียนี่ตั้งแต่ได้ขึ้นเป็นยานแทนลุงตัวเอง ก็ไม่ได้ทำประโยชน์ส้นตีนอะไรเลยครับ ดำรงตำแหน่งเพื่อแดกภาษีชาวบ้านไปวันๆ ซึ่งถ้าในช่วงหลังตัวละครของเราได้เข้าร่วมกับกบฏ Stormcloak ขับไล่พวกทหารออกจากดินแดนสำเร็จ ซิดเจียจะถูกปลดออกจากยาน แล้วลุงของเขาก็จะกลับมาดำรงตำแหน่งเดิมครับ Markarth เมือง Markarth ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของดินแดน Skyrim ครับ เรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งความไม่สงบของแท้เลย ด้วยหลายๆเหตุการณ์ในอดีตจนถึงปัจจุบัน ไล่ไปตั้งแต่จักรวรรดิสั่งให้เลิกนับถือพวกฮาเกเว่นและหันมานับถือเทพเหมือนชาวบ้านชาวช่อง คือวัฒนธรรมของเมืองนี้ค่อนข้างจะมีลักษณะที่โคตรชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากหัวเมืองอื่นๆอยู่มากเลยครับ พวกที่นับถือฮาเกเว่นส่วนใหญ่ก็เป็นชาวเบอร์ตงที่เป็นประชากรส่วนใหญ่ในเมืองนี้นี่แหละครับ พอมีคำสั่งแบบนั้นก็เกิดอาการไม่พอใจ ก่อความไม่สงบ เกิดเป็นกบฏที่เรียกตัวเองว่ากลุ่ม Forsworn นั่นเอง จนสุดท้ายก็แตกเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยหนีไปอยู่ในป่าไม่ต่างอะไรกับโจรห้าร้อยครับ แต่พวก Forsworn นี่จะมีความแตกต่างจากโจรป่าทั่วไปให้สังเกตง่ายๆอยู่ครับ คือพวก Forsworn จะมีแฟชั่นที่ดูก็รู้เลยครับว่านี่คือ Forsworn ไม่ใช่โจรป่าทั่วไปนะ แล้วก็แต่ละค่ายก็จะมี Hagraven อยู่อย่างน้อยหนึ่งตัวเสมอครับ เพราะพวก Forsworn บูชาและอุทิศตัวรับใช้ Hagraven นั่นเอง ซึ่งเรื่อง Hagraven คนรักแมวได้ทำคลิปเจาะลึกไปแล้วครับ แล้วก็แปะลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อย เหมือนลิงก์ข้างล่างมันจะเยอะไปแล้วนะ แล้วเมือง Markarth นี้ยังเคยเป็นที่คุมขังอูฟิก Stormcloak แล้วก็สร้างสถานการณ์ให้เขาอยากจะแยกดินแดน Skyrim เป็นเอกราช ตามแผนของพวกโทโมด้วยครับ สินค้าเศรษฐกิจหลักๆของเมือง Markarth ก็คือเหมืองแร่เงินขนาดใหญ่ ที่เจ้าของก็คือพวกตระกูลซิลเวอร์บลัดโดยได้รับการช่วยเหลือจากรัฐก็คือพวกนักโทษที่ติดคุกในเมืองนี้ จะต้องทำงานขุดเหมืองครับ คือเป็นแรงงานฟรีจากภาษีประชาชนนั่นเอง ส่วนสถาปัตยกรรมที่ดูแปลกตาของเมืองนี้ที่ไม่ใช่การก่อสร้างบ้านเป็นหลังเหมือนเมืองอื่น เมือง Markarth สร้างโดยการแกะสลักภูเขาทั้งลูกให้เป็นเหมือนตึกคอนโด ซอยเป็นห้องๆให้ชาวเมืองอยู่อาศัยครับ โดยฝีมือของพวกวีเมอร์ที่หายสาบสูญไปในอดีตนั่นเอง ส่วนท่านยานคนปัจจุบันในภาค Skyrim ก็คือออกมุน ออกมุนคือชาวนอร์สความสามารถพิเศษของเขาคือศิลปะการพูดโน้มน้าวใจคน เหมือนกับพวก life coach บ้านเราเนี่ยแหละครับเราสามารถจ่ายเงินเพื่อเรียนทักษะ speak จากเขาได้ด้วยครับ ซึ่งจากคำบอกเล่าของออกมุน เขาน่าจะเคยศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบาธในเมือง Solitude ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องศิลปะกวีนิพนธ์อะไรพวกนี้ครับ เกี่ยวกับการเมืองออกมุนเป็นพวกที่บูชาเทพทารอส แต่ ignore กับสถานการณ์ Stormcloak เอาแบบเข้าใจง่ายๆครับ ก็คล้ายๆกับพวกหัวประชาธิปไตย แต่ร่างกายเป็นไทยเฉยบ้านเรานี่แหละครับแต่ Stormcloak นี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ แค่ยกตัวอย่างเฉยๆ Morthal เมือง Morthal อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของดินแดน Skyrim ครับ ซึ่งชื่อเมือง Morthal ก็ตั้งตามมอริอัส วีรบุรุษชาวทวีปแอดโมราบรรพบุรุษอีกคนหนึ่งของชาวนอร์สนั่นเองครับ เมือง Morthal ประชากรค่อนข้างน้อยครับ เมื่อเทียบกับเมืองอื่นจากด้วยพื้นที่ที่หนาวเย็นและห่างไกล จึงไม่ค่อยมีคนใหม่ๆย้ายเข้ามาครับ และต่อให้ย้ายเข้ามาก็ใช้ชีวิตลำบาก เพราะว่าจะถูกจับตามองจากเพื่อนบ้านที่อยู่มานาน กลัวว่าคนใหม่เนี่ยจะมาทำลายความสันโดษและความสงบที่เคยมีนั่นเอง เมืองนี้ค่อนข้างจะมินิมอลครับ ไม่มีร้านค้า ไม่มีคอกม้า ไม่มีฟาร์ม หรือแม้กระทั่งแท่นบูชาเทพเจ้าก็ไม่มีครับ ซึ่งธุรกิจสำคัญของเมืองนี้ก็คือการแปรรูปไม้ครับ คล้ายๆกับเมือง Falkreath นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าเล็กกว่าแบบแค่พออยู่พอกิน ส่วนท่านยานประจำเมืองนี้เป็นผู้หญิงครับ ชื่อว่าอิดกรอสเดวินโคน อิดกรอสนี่เป็นชาวนอร์สนะครับ ว่ากันว่าเธอเป็นหมอดู มีความหยั่งรู้อนาคตเก่งเรื่องพยากรณ์ ฝักใฝ่ในเรื่องเวทมนต์ เวทมนต์ที่ชาวนอร์สไม่ค่อยจะถูกโรคนั่นแหละครับ ส่วนมุมมองทางการเมืองของอิดกรอสค่อนข้างจะซับซ้อนครับ คือรักจักรวรรดิแต่ไม่เอาโทมอ คล้ายๆกับรักพ่อแต่ไม่รักลูก เกลียดคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรประมาณนี้ เมือง Riften เมือง Riften เป็นเมืองที่มีลำคลองพาดผ่านครับ ที่สมัยก่อนไอ้คลองนี้เนี่ยมีไว้สำหรับเรือส่งสินค้าทำให้เมืองนี้เป็นเหมือนศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในดินแดน Skyrim เลยครับ แต่ในช่วงเวลาของภาค Skyrim เป็นขาลงของเรือส่งสินค้า ด้วยภาวะสงครามกลางเมืองประกอบกับท่าเรือช่วงนี้ค่อนข้างจะทรุดโทรมแล้วก็เศรษฐกิจไม่ดี เราจึงไม่ได้เห็นมีเรือมาส่งสินค้าสักลำตลอดการเล่นเกม เมือง Riften ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาที่สวยงามครับ ส่วนท่านยานประจำเมืองก็รู้สึกว่าจะเป็นขี้ข้านายทุน คือฮั้วกับตระกูลแบล็กแบร์ซึ่งเป็นตระกูลนักธุรกิจและมาเฟียในเมือง อำนวยความสะดวกทั้งในทางกฎหมายและโครงสร้างเศรษฐกิจเพื่ออุ้มเจ้าสัว เจ้าเมืองได้เงิน เจ้าสัวได้รวย ส่วนประชาชนก็หาเช้ากินค่ำกันไปสิครับ ซึ่งท่านยานประจำเมืองนี้มีชื่อว่าไลล่าลอ ตัวไลล่านี่สนับสนุนฝ่ายกบฏนะครับ แต่ว่าไม่ชอบหน้าอูฟิก Stormcloak คือสมานทานแนวคิดแต่เกลียดผู้นำนั่นเอง แล้วก็เมือง Riften นี่ยังเป็นที่ตั้งของ Thieves Guild สมาคมโจรห้าร้อย ซึ่งคนรักแมวได้ทำคลิปสรุปกิลด์ซุ้มโจรอันนี้เอาไว้เมื่อนานมาแล้ว และทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อย เมือง Solitude เมือง Solitude นี่คือเมืองหลวงของดินแดน Skyrim ครับ ไม่ใช่ Whiterun นะ Whiterun แค่อยู่ตรงกลางเฉยๆ ไม่ใช่เมืองหลวง เมือง Solitude ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของดินแดน Skyrim ครับ โดยผู้ปกครองเมืองนี้จะไม่ใช่ตำแหน่งยานแล้วครับ แต่จะเป็น High King กษัตริย์ผู้ปกครองทั้งดินแดน แต่หลังจากกษัตริย์ทอรี่โดนอูฟิก Stormcloak ท้าเดี่ยว และถูกกระทืบจนสู่ขิตไปเฝ้าทารอสเรียบร้อย อิริชิฟผู้เป็นมเหสีจึงรับตำแหน่งแทนครับ แต่เธอก็ไม่ได้เป็น High King หญิงนะครับ เป็นแค่ตำแหน่งท่านยานรักษาการตำแหน่ง High King เฉยๆ ซึ่งเท่ากับว่าตอนนี้ดินแดนสกายริมตกอยู่ในภาวะไร้ผู้นำครับ เมือง Solitude ตั้งอยู่บนภูเขาหินที่ตั้งตระหง่านเด่นดูสวยงามครับแถมยังมีด้านที่เป็นคลองน้ำพาดผ่านซึ่งสะดวกต่อการขนส่งสินค้าโดยมีบริษัท East Empire เป็นบริษัทที่ผูกขาดในการเดินเรือที่ท่านี้แต่เพียงผู้เดียวสนับสนุนโดยจักรวรรดินั่นเองกฎหมายผูกขาดแม่งเหี้ยจริงบอกเลย เมือง Whiterun เมือง Whiterun เป็นเมืองแรกที่ผู้เล่นจะได้ไปครับถ้าเล่นตามเนื้อเรื่องนะ Whiterun เป็นเมืองที่อยู่ใจกลางดินแดนเลยครับซึ่งจุดตรงกลางนี้จะเป็นที่ราบลุ่มกว้างๆทำให้เมือง Whiterun จะเหมือนอยู่กลางแอ่งกระทะที่รายล้อมขอบๆไปด้วยภูเขาและพื้นที่ที่สูงชันซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่เก่าแก่มากครับสังเกตได้ว่าในวังของท่านยานประจำเมืองจะมีหัวกะโหลกมังกรของจริงประดับอยู่ข้างฝาซึ่งมังกรตัวนี้ก็คือนูมิเนกที่ถูกโอลาฟตาเดียวท่านยานเมือง Whiterun ในอดีตจัดการไปซึ่งด้วยเหตุนี้ก็ทำให้เราพอจะเดาได้ว่าเมือง Whiterun ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่สมัยมีมังกรบินไปบินมาในอดีตรุ่นกระครั้งหนึ่งกันเลยทีเดียวซึ่งท่านยานคนปัจจุบันก็คือเบลกรุ๊ปผู้เก่งกล้าสามารถของเรานั่นเองครับซึ่งมุมมองทางการเมืองของท่านยานเบลกรุ๊ปคือเขาวางตัวเป็นกลางไม่เข้าข้างฝ่ายใดครับแต่มีรูปปั้นทารอสที่โคตรใหญ่ให้บูชาอยู่กลางเมืองโอเคกลางก็กลาง และเมือง Whiterun ยังเป็นที่ตั้งของ faction The Companion ซึ่งคนรักแมวเคยทำบทสรุปเอาไว้แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ เมือง Windhelm เมือง Windhelm คือเมืองที่เป็นจุดศูนย์กลางของฝ่ายกบฏครับและท่านยานประจำเมืองก็คืออูฟิกสตอมโคกนั่นเองเมือง Windhelm จัดว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่อีกหนึ่งเมืองครับแม้ผู้ปกครองจะเป็นชาวนอร์ทผู้นำฝ่ายกบฏที่โคตรจะเหยียดชาติพันธุ์แต่เมือง Windhelm จัดว่ามีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นอาโกเนียนหรือเอลฟ์เผ่าต่างๆก็มีให้เห็นเดินอยู่ทั่วตลาดครับโดยเฉพาะ Dark Elf Dunmer ที่หนีตายมาจากบ้านเกิดส่วนหนึ่งก็มาตั้งต้นชีวิตใหม่ที่ Windhelm นี่แหละครับแล้วก็มีดันเมอร์บางส่วนหันไปเข้าแก๊งกบฏ Stormcloak ด้วยเหมือนกันซึ่งประชาชนหลากหลายเชื้อชาติอยู่ดีกินดีอย่างมีความสุขเป็นนโยบายของท่านยานคนเก่าครับพอมาสมัยอูฟิกสตอมโคกก็ดันเป็นช่วงหาเสียงหาพรรคพวกก็เลยการันตีไม่ได้ครับว่าถ้าเกิดอูฟิกสตอมโคกได้เป็นใหญ่เขาจะมีท่าทียังไงกับประชาชนที่ไม่ใช่ชาวนอร์ท เมือง Winterhold เมือง Winterhold ในอดีตเมืองนี้จัดว่ามีความเจริญตีคู่มากับเมือง Solitude เมืองหลวงเลยครับ ทั้งเศรษฐกิจวิทยาการสถาปัตยกรรมและการศึกษา เมือง Solitude มีมหาวิทยาลัยบาธที่ขึ้นชื่อเรื่องศิลปะและกวีนิพนธ์ เมือง Winterhold ก็มีมหาลัยเหมือนกันครับ ชื่อมหาลัย Winterhold ที่สอนผู้ใช้เวทมนต์มีชื่อเสียงเรื่องเวทมนต์ ซึ่งคนรักแมวได้ทำสรุป quest faction The College of Winterhold เอาไว้ แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ แต่ความรุ่งเรืองที่เคยมีก็พังทลายจากภัยพิบัติ Oblivion Crisis ครับ ในตัวเกมเราจะเห็นได้ว่า Winterhold เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังซะส่วนใหญ่ เว้นแต่ตัวมหาวิทยาลัยเวทมนต์ที่ยังอยู่ดีสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จนมีข่าวลือหนาหูว่ามหาลัยแห่งนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติในครั้งนั้น ซึ่งจริงไม่จริงคนรักแมวไม่รู้ครับ ว่ากันว่าเมือง Winterhold ถูกสร้างมาจากเวทมนต์ของ archmage ที่ชื่อว่าชาลีดอร์ผู้โด่งดังจากคาถาสะท้อนกลับ และเคยมีวีรกรรมต่อสู้กับพวกเอลฟ์ก่อสร้างวีเมอร์มาแล้ว ตัดมาที่ปัจจุบันครับ ผลกระทบจาก Oblivion Crisis ทำให้เศรษฐกิจในเมือง Winterhold ไม่ค่อยจะดีครับ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวบ้านกับผู้อพยพชาว Dark Elf ก็ได้สิ้นสุดลงครับ เนื่องจากชาวนอร์สมีอคติกับเวทมนต์อยู่แล้ว ภัยพิบัติ Oblivion Crisis ก็เป็นผลมาจากเวทมนต์แน่นอน แถมมหาลัยเวทมนต์ที่ตั้งอยู่ข้างๆก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร ทั้งๆที่บ้านเมืองที่อยู่ข้างๆก็ชิบหายหมด ตัวมหาลัยเริ่มเป็นขี้ปากชาวบ้านครับ ว่าอาจจะเป็นตัวต้นเหตุ ส่วนพวกดันเมอร์ที่เกิดมาพร้อมกับพลังเวท ทั้งที่มาทำมาหากินแล้วก็นักศึกษาที่มาเรียนหนังสือ ก็ถูกขับไล่ ซึ่งท่านยานคนปัจจุบันของ Winterhold ก็คือโคริน ซึ่งตัวโครินนี้ไม่ค่อยจะถูกกันกับตัวมหาลัยเวทมนต์เท่าไหร่ครับ ตามแบบฉบับชาวนอร์สผู้เกลียดเวทมนต์นั่นแหละ แต่ด้วยความเป็นตำแหน่งยาน ถ้าเมื่อไหร่มีภัยเข้ามาในตัวมหาวิทยาลัย เขาก็จะออกมาปกป้องอยู่เสมอครับ เพราะตัวมหาลัย Winterhold ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของเมือง Winterhold นั่นเองครับ ส่วนมุมมองทางการเมืองโครินนั้นเห็นด้วยกับฝ่าย Stormcloak ครับ